มีคนไทยกว่า 11 ล้านคนที่ไม่สามารถเข้าถึงสินเชื่อในระบบ มีผู้ประกอบการขนาดย่อยถึงขนาดกลางกว่า 3 ล้านรายที่ยังต้องการเงินทุน เราสัญญาว่าจะสร้างโอกาสทางการเงินให้ทุกคนอย่างเท่าเทียม ธนาคารไทยเครดิต เพราะเรารู้ดีว่าพวกคุณคือคนที่สร้าง GDP กว่า 35.2% ของประเทศ มีส่วนสำคัญในการจ้างงานมากถึง 71.8% เหล่าคนตัวเล็กที่พร้อมแสดงศักยภาพหากมีโอกาสที่เท่าเทียม ตลอดหลายปีเรากระจายเงินทุนสู่ผู้ประกอบการรายย่อย เราทำเพราะเชื่อว่าผลกำไรไม่ใช่หัวใจเดียวของการลงทุน แต่คือความตั้งใจที่พร้อมจะเติบโตไปด้วยกัน แม้ในโลกธุรกิจที่ถูกนิยามว่าโหดร้าย เราจะสร้างเส้นทางสู่โอกาสที่เท่าเทียม และไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ธนาคารไทยเครดิตเรามีปัจจัยพื้นฐานที่เข้มแข็ง พร้อมให้บริการทางการเงินอย่างมั่นคง ด้วยการจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ บริการด้านสินเชื่อของเราเติบโตขึ้นเกือบ 2 เท่า จากยอดปล่อยสินเชื่อ 68,562 ล้านบาทในปี 2563 เพิ่มขึ้นมากกว่า 138,000 ล้านบาทในไตรมาส 3 ของปี 2566 สร้างกำไรสุทธิได้มากถึง 2,817 ล้านบาทในไตรมาส 3 ของปี 2566 มีผู้ใช้งานแอปพลิเคชัน MicroPay 428,927 ราย มากกว่า 15.3 ล้านธุรกรรม เป็นมูลค่าการใช้งาน MicroPay 13,997 ล้านบาท และสามารถลดต้นทุนการบริหารจาก 49.9% ในปี 2563 เหลือเพียง 36.2% ในไตรมาส 3 ของปี 2566 ขยายกว่า 500 สาขาครอบคลุมทั่วประเทศ และสร้างโครงการตั้งโตที่ให้ความรู้ทางการเงินกับผู้คนมากกว่า 160,000 ราย เรามุ่งมั่นที่จะเป็นธนาคารเพื่อผู้ประกอบการรายย่อยที่ดีที่สุดในประเทศไทย เพื่อให้บริการทางการเงินแก่ทุกคนได้อย่างเท่าเทียม มาร่วมสู่เส้นทางแห่งการลงทุนกับเรา และเหล่าคนตัวเล็กที่มีความฝัน เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต เพื่อสร้างโอกาสให้กับคนไทย ธนาคารไทยเครดิต ทุกคนคือคนสำคัญ พร้อมเปิดเสนอขายหุ้นสามัญต่อประชาชนเป็นครั้งแรกเร็วๆนี้ ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน